สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับ channel GunplaYaajok นะครับ มาอยู่กับช่วง gunpla Tip EP 1 เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ คนต่อกันพลาเบื้องต้นให้รู้ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการต่อกันพลา1ตัวหรือในการต่อกันพลาเบื้องต้นเนี่ย เราสามารถใช้อุปกรณ์อะไรในการต่อกันพลาให้มันสำเร็จได้ภายใน1ตัวนะครับ อุปกรณ์แรกเลย คนที่ยังไม่มีคีม สามารถใช้กรรไกรตัดเล็บได้นะครับผม กรรไกรตัดเล็บทั่วไปเลยนะครับ ก็มีความคมอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือเวลาตัดที่ มันเล็กๆนะครับ ซอกซอยเล็กๆ เราก็ไม่สามารถตัดได้ แต่ว่า เป็นอุปกรณ์ที่มือใหม่ทุกคน ต้องใช้นะครับ ผมว่าผมก็เคยใช้เหมือนกันตอนที่ยังไม่มีคีมนะครับ อุปกรณ์ที่2ก็คือคีมตัด พลาสติกนะครับ โดยคีมตัดพลาสติกเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อมากในท้องตลาด แล้วก็หลากหลายราคามากนะครับ ยี่ห้อที่ ดีที่สุดที่ผมเคยลองก็คือยี่ห้อ God Hand นะครับ เป็นยี่ห้อที่ ราคาน่าจะ 2,000 กว่าบาท เป็นคีมที่แบบ ตัดพลาสติกได้เหมือนตัดเขาบอกว่าเหมือนตัด เต้าหู้เลยนะครับ แต่ว่าคีมที่ผมซื้อมาเนี่ย เป็นยี่ห้อ ผมอ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกัน Mineshima Hobby 2 ราคาของคีมตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 700-800 บาทแล้วแต่ร้านนะครับ ก็ถือว่าคมในระดับหนึ่งนะครับ สามารถตัด
Okay.
เกจของกันพลาได้ เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ ปึ๊บ มันก็จะออกมาแล้วนะครับ คีมตัวนี้ ใช้สะดวกกว่ากรรไกรตัดเล็บนะครับ ก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนว่า มีกำลังทรัพย์เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราตัดเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราตัดออกจากแผง runner เนาะ ก็จะมีพวก ชิ้นส่วนที่มันเกินออกมานะครับ ชิ้นส่วนที่มันเกินออกมานี่นะครับ เราจะทำยังไง เราก็ใช้ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่3 ก็คือมีดคัตเตอร์หรือมีด art knife นะครับ ที่ผมแนะนำก็คือเป็นมีด art knife คือที่เป็นด้าม แล้วก็จะมีใบมีดอยู่ตรงนี้ จับสะดวก มีด art knife เนี่ยมีประโยชน์คือเอาไว้ ลบรอยเกจที่เวลาเราใช้คีมตัดออกมานะครับ เราก็จะสามารถ ใช้ มีดตัวนี้เล็ม ให้มันเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับ นี่มันก็จะเนียนกว่าเดิม คือถ้าเกิดบางทีอ่ะ เราไม่ใช้ อาร์ไนท์เนี่ย เล็มตัวเกจของมันเนี่ย บางทีเวลาเราประกอบเนี่ย มันก็ไม่ประกอบสนิทอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่า เรา ใช้อาร์ไนท์เนี่ย เล็ม ครบแล้วใช่ไหมครับ บางคนเนี่ย ยังแบบไม่จุใจ แบบยังอยากให้มันเรียบขึ้นกว่าเดิมเนี่ย เราสามารถใช้ กระดาษทรายนะครับ คือถ้าเป็นบ้านๆทั่วไปคนที่ เบสิกที่หัดต่อกันพลาเนี่ย ก็ใช้กระดาษทรายที่มีขายตามร้านก่อสร้างหรือร้านเครื่องเขียนทั่วไปได้นะครับ นะครับ เราสามารถใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดตรงเกจที่เราตัดออกให้มันเรียบยิ่งขึ้นนะครับผม กระดาษทรายเนี่ยผมนิยมให้ ผม ให้ใช้กระดาษทรายที่เบอร์ละเอียดนะครับ โดยกระดาษทรายที่ผมใช้ตอนนี้คือเบอร์ 1000 นะครับ 1,000 ก็ ละเอียดในระดับหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเกิดเราให้มันละเอียดยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็สามารถไล่กระดาษทรายได้ สมมติขัดตอนแรกเนี่ยเป็นเบอร์ 1,000 แล้วก็ ขัดรอบที่2เราใช้อาจจะเป็นเบอร์ 1,000 1,500 แล้วก็ไล่ไปเป็น 2,000 อย่างนี้เลยคือละเอียดที่สุดมันก็จะ ตรงเนี่ยครับ มันก็จะเนียนยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรอยกระดาษทรายอยู่ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็คือกระดาษทรายก็ไม่จำเป็นนะครับ ต่อไป อุปกรณ์พื้นฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือ นี่นะครับ ก็คือที่หนีบหรือคีมหนีบ แต่บ้านเราถ้าใช้แหนบก็ได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำไม อย่างบางคนเนี่ย ต่อกันพลาแล้วก็ ต้องใช้สติกเกอร์เนี่ย กันพลาทุกตัวจะแถมสติกเกอร์อยู่แล้ว ส่วนมากก็จะเป็นสติกเกอร์พวกสติกเกอร์ตา สติกเกอร์ ตรงปืนตรงอะไรเนี่ย เราสามารถใช้ตัวเนี้ยในการ หนีบมันแล้วก็ไปแปะได้ หรือว่าเป็นชิ้นส่วนพวกชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ย เราสามารถใช้คีมพวกเนี้ยหนีบมันก็จะสะดวกกว่าใช้มือนะครับ เพราะมันเล็กกว่า เนี่ยอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมแนะนำมันก็มีประมาณเท่านี้ที่ว่าคนต่อกันพลาเนี่ยเบื้องต้นควรจะมีนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะมาแนะนำอุปกรณ์อะไรอีก ก็เชิญติดตามชมได้เลย ในช่วง gunpla Tip Channel GunplaYaajok ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ